Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy
ประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็กระตุ้นเศรษฐกิจครับจะให้สิทธิพี่น้องประชาชนโดยรัฐบาลสนับสนุนค่าโรงแรมขึ้นมากกว่า 306
มาเนี่ยนักท่องเที่ยวเต็มในหลาย ๆ โรงแรมนะครับ แล้วก็ได้สอบถามไปทางร้านอาหารแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยก็มีลูกค้าไปใช้บริการเป็นจำนวนมากครับ ก็ผมว่าด้วยมาตรการผ่อนคลายนะครับแล้ว
นายพิสูจน์ แซ่คู นายกสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออก กล่าวว่า ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องกำหนดวันหยุดราชการประจำปี โดยกำหนดให้วันที่ 21-23 ตุลาคม เป็นวันหยุดราชการ เนื่องในวันหยุดพิเศษ วันปิยมหาราช และวันหยุดชดเชย ตามมติครม.นั้น ทำให้ลองวีคเอนที่ผ่านมา สถานประกอบการและห้องพักในพื้นที่เมืองพัทยา ได้รับการตอบรับที่ดีจากตลาดนักท่องเที่ยวชาวไทย ซึ่งเดินทางเข้ามาพักผ่อนในเมืองพัทยา ช่วงวันศุกร์ เสาร์และอาทิตย์จำนวนมาก โรงแรมหลาย ๆ แห่งมีนักท่องเที่ยวเข้าพักเต็ม นอกจากนี้ยังทราบว่าร้านอาหารและแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่เมืองพัทยา มีลูกค้าเข้าไปใช้บริการเป็นจำนวนมาก ซึ่งกระแสตอบรับของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมานั้น เกิดจากมาตรการผ่อนคลายของภาครัฐ อีกทั้งยอดตัวเลขของผู้ติดเชื้อในพื้นที่มีลดลง ทำให้นักท่องเที่ยวเกิดความมั่นใจและผ่อนคลายมากขึ้น หลังอัดอั้นไม่ได้เดินทางท่องเที่ยวเป็นระยะเวลานาน ทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาพักผ่อนที่เมืองพัทยามากขึ้น ขณะเดียวกันอัตราการเข้าพักของเมืองพัทยาในช่วงวันหยุด 4 วันที่ผ่านมา ส่วนใหญ่จองผ่านโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 3 ซึ่งถือเป็นโครงการที่ดีในการกระตุ้นการท่องเที่ยว อีกทั้งโรงแรม สถานประกอบการก็ได้มีการจัดราคาโปรโมชั่นต่างๆ ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี ทั้งนี้ปัจจุบันโรงแรมในพื้นที่เมืองพัทยาที่กลับมาเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวตามปกตินั้น มีอยู่ประมาณ 30-40% เท่านั้น แม้จะมีกระแสเรื่องของการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ตาม แต่ผู้ประกอบการยังคงมีการประเมินสถานการณ์ต่างๆอยู่ คาดว่าช่วงเปิดประเทศในช่วงแรก นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากต่างประเทศยังจะมีไม่มาก ทำให้ผู้ประกอบการต้องชะลอการเปิดโรงแรมออกไป หวั่นไม่คุ้มทุน ซึ่งหากการตอบรับจากนักท่องเที่ยวดี ผู้ประกอบการโรงแรมก็จะกลับมาเปิดให้บริการในช่วงต้นปี 65 ทั้งนี้หากมีการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ดี ภาครัฐมีการผ่อนคลายมาตรการ และมีการจัดกิจกรรมกระตุ้นการท่องเที่ยว จะทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่มากขึ้น อย่างเช่นการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว เช่นเทศกาลงานพลุนานาชาติ งานพัทยามิวสิก ที่นักท่องเที่ยวมีการจองห้องพักเต็มหมดแล้ว นั่นถือเป็นสัญญาณที่ดีว่ายังมีนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อ จะเดินทางเข้ามาพักผ่อนในพื้นที่เมืองพัทยาอยู่ ทางด้านนายสินชัยวัฒนศาสตร์สาธร ผู้บริหารในเครือฟลิปเปอร์พัทยากล่าวว่า สำหรับวันหยุดยาวที่ผ่านมา โรงแรมในเครือฟลิปเปอร์พัทยาทั้ง 4 แห่ง ได้รับการตอบรับดี นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าพักเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะวันเสาร์ที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาพักผ่อน และเข้าพักในโรงแรมในเครือ เฉลี่ยแต่ละแห่งยอดเข้าพักถึง 80% โดยการเข้าพักส่วนใหญ่ของนักท่องเที่ยวนั้น จะเป็นการจองห้องผ่านโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 3 ซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่ดี ที่รัฐได้ช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดี อีกทั้งปัจจุบันพบว่าพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวเปลี่ยนไป ในเรื่องของการจองห้องพัก ที่แต่เดิมจะมีการจองห้องพักล่วงหน้าเป็นอาทิตย์ แต่ปัจจุบันลูกค้าที่จะเดินทางมาเข้าพัก จะมีการจองห้องพักในระยะเวลาสั้นๆ ก่อนการเดินทางเท่านั้น ทั้งนี้แม้ภาครัฐจะมีการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ในวันที่ 1 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ แต่ผู้ประกอบการในเมืองพัทยายังคงต้องอาศัยกลุ่มตลาดนักท่องเที่ยวคนไทย ไปจนกว่าจะเห็นสัญญาณการเดินทางมาท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวต่างชาติ เชื่อว่าเปิดประเทศ 1 พฤศจิกายนนี้ นักท่องเที่ยวต่างชาติจะเดินทางเข้ามาในประเทศไม่มากนัก คาดว่าหลังจากวันที่ 15 ธันวาคมไปแล้ว ถึงจะเห็นการเปลี่ยนแปลง และตัวเลขของนักท่องเที่ยวต่างชาติมากขึ้น
สำหรับลองวีคเอนที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าได้รับการในพื้นที่นะครับได้รับการตอบรับที่ดีจากนักท่องเที่ยวคนไทยนะครับ ก็ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนักท่องเที่ยวเต็มในหลาย ๆ โรงแรมนะครับ แล้วก็ได้สอบถามไปทางร้านอาหารแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยก็มีลูกค้าไปใช้บริการเป็นจำนวนมากครับ ก็ผมว่าด้วยมาตรการผ่อนคลายนะครับ แล้วก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ลดลงนะครับ แล้วก็เรานักท่องเที่ยว ก็อัดอั้นนะครับอึดอัดมานานนะครับ ก็ได้ปลดปล่อย แล้วก็ประกอบกับเป็นลองวีคเอนด้วยนะครับ ทุกคนก็เลยมาใช้วันหยุดในการพักผ่อนในเมืองพัทยานะครับ ตอนนี้ลูกค้าส่วนมากจะใช้ของโครงการของรัฐนะครับ ก็คือเราเที่ยวด้วยกัน นะครับ ก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดี แล้วก็อันนี้เป็นเฟส 3 ละนะครับนักท่องเที่ยวก็เริ่มมีความเข้าใจในระบบการใช้งานนะครับ แล้วก็ ก็ตรงนี้เนี่ยก็มากระตุ้นให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาในพื้นที่พอสมควรนะครับ ส่วนราคาโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้โรงแรมเนี่ยก็ลดกันกระหน่ำแล้วฮะลดกันราคาพิเศษสุดๆ เพื่อดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ครับ
ครับก็ในเครือฟลิปเปอร์นะครับทั้งหมด4แห่งเนี่ยนะครับก็โดยภาพรวมเลยนะครับก็ถือว่า ดีพอสมควรในช่วงของ Long Weekend ที่ผ่านมาโดยเฉพาะวันเสาร์นะครับวันเสาร์เนี่ย โดยเฉลี่ยแต่ละ โรงแรมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 80% นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใน Long Weekend ที่ผ่านมา แล้วก็สิ่งที่สนับสนุนในเรื่องของการเดินทางจริงก็คือโครงการเราเที่ยวด้วยกัน นะครับที่นักท่องเที่ยวเนี่ย ได้นำมาใช้เยอะพอสมควรก็ถือว่าเป็นนโยบายรัฐบาลที่กระตุ้นเศรษฐกิจทำให้การเข้าพักในเมืองพัทยาเนี่ยก็เยอะพอสมควรนะครับ